สิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการถูกทอดทิ้งจากคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ แฮงแมนพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดินคนธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่ขยันอดทนนะคะ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ เอาจริงเอาจัง เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมใคร คิดไม่เหมือนใคร คิดนอกกรอบ เป็นคนที่มีอิสระในตัวเอง เป็นคนที่มีแบบแผน มีแนวทาง มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง ไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักครอบครัว อบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน มุ่งมั่นตั้งใจได้นะคะ เข้มแข็งอดทนได้ ในขณะเดียวกันก็อ่อนโยนได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่กลัวคุณจะทอดทิ้งนะคะ เขาคือใครนะคะ ใครที่กลัวคุณทอดทิ้งที่สุดนะคะ หกดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลม สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ เป็นคนดุ ชัดเจน จริงจัง จริงใจ ขวานผ่าซาก ไม่ยอมใคร พลังงานของคุณทั้งคู่เป็นคนที่มีแนวทาง มีบุคลิก มีความคิดเป็นของตัวเอง เป็นคนเก่งทั้งคู่นะคะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยยอมใครทั้งคู่เหมือนกัน พลังงานของคุณดูมีความซอฟต์กว่า ของเขาจะมีอีโก้ มีทิฐิ มีความปากแข็งด้วย ปากไม่ตรงกับใจด้วยนะคะ คุณมีสิบถ้วยเขามีสิบเหรียญ มีเกณฑ์มากๆว่าจะเป็นสามีภรรยา เป็นคู่รัก เป็นคู่ที่มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากๆในความรักนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน ความสัมพันธ์ไม่ค่อยราบรื่น แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาของมือที่สาม มีปัญหาอาจจะจากตัวคุณทั้งคู่ ความแตกต่างของคุณทั้งคู่ หรือว่าอาจจะมาจากสาเหตุรอบข้าง ปัจจัยรอบข้างที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นอยู่ในตอนนี้นั่นเอง หรือว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่ในตอนนี้นะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงกลัวจะถูกคุณทอดทิ้งนะคะ คนดุคนนี้ คนปากแข็งคนนี้นะคะ ทำไมเขาถึงกลัวคุณทอดทิ้ง ขออภัยเปิดใจเขาทีนะคะ ห้าเหรียญ เพราะว่าความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ ไม่ได้ราบรื่น มีปัญหา มีความไม่เข้าใจ อาจจะเป็นช่วง เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย สามวันดี สามวันร้าย สามวันทะเลาะกันก็ได้เหมือนกันนะคะ เหตุผลที่เขากลัวว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะไปกันต่อไม่ได้ กลัวว่าคุณจะปล่อยมือจากเขา กลัวว่าคุณจะทอดทิ้งเขา เพราะว่าสถานการณ์ในตอนนี้ความรัก ความเข้าใจนะคะ อาจจะไม่หนักแน่นไม่มากพอนั่นเองนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันเรียนรู้ พยายามที่จะปรับแก้ พยายามที่จะแก้ไขกันมาแล้วด้วยนะคะ หวั่นไหว ฟุ้งซ่าน คิดมาก ลังเล ไม่มั่นใจ อยู่ในสถานการณ์ของความไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ เพราะว่าพยายามจะปรับตัวเข้าหากันแล้ว แต่ว่าปัญหาที่มีความไม่เข้าใจที่มี ความแตกต่างที่มีก็ยังอาจจะไม่ได้รับการแก้ไขหรือว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ หนึ่งเหรียญ สิ่งดีๆ สิ่งที่มีค่า การเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะกลัวคุณไปเริ่มต้นใหม่ ไปพบเจอกับใครคนใหม่คนที่ดีกว่าเขาก็ได้นะคะ อัศวินถือดาบนะคะ ความใจร้อน ความมุทะลุดุดัน ความหึง ความหวง ความไม่ยอมแพ้นั่นเองนะคะ หากว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คบด้วยคุยด้วย หรือว่าอาจจะเป็นสามีภรรยากันนะคะ มีปัญหา มีความไม่เข้าใจ มีความระหองระแหงกันอยู่ในช่วงนี้ มองต่างมุม พูดกันไม่ค่อยถูกหู ไม่ค่อยเข้าหู สถานการณ์ความรักไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ คนที่เขากลัวว่าคุณจะทอดทิ้งเขา ก็คือเขานั่นเอง คนที่คุณคบด้วยคุยด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่าสถานการณ์ไม่เป็นใจ สถานการณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ พยายามจะปรับแก้ พยายามจะแก้ไขกันแล้ว ก็เหมือนกับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย สามวันดี สี่วันร้ายนั่นเองนะคะ เขาก็เลยกลัวว่าความอดทนของคุณจะไม่มี หรือว่าคุณเลือกที่จะปล่อยมือตัดจบ หรือคุณอาจจะไปพบเจอใครคนใหม่ ที่รู้สึกว่าคลิกกว่า ทำให้คุณมีความสุขมากกว่า ยิ่งคิดเขาก็ยิ่งกลัว ยิ่งคิดเขาก็ยิ่งหวงแหนนั่นเองนะคะ พลังงานของคุณไม่ไปไหน ไม่ได้อยากจะเริ่มต้นใหม่ รักใครก็คือรักจริง รักคนเดียว แม้ว่าจะมีความไม่เข้าใจกัน มีปัญหา มีประเด็น คุณก็ไม่ได้ move on ไปไหน พลังงานของคุณยังอยู่ที่เดิม แม้ว่าจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันก็ตาม พลังงานของเขาแม้จะปากแข็ง แม้จะไม่ค่อยอ่อนโยนสักเท่าไหร่นะคะ ปากกับใจไม่ตรงกัน เป็นคนดุ เป็นคนชัดเจน ปากไม่ค่อยหวาน แต่ว่าเป็นพลังงานของคนที่ก็ไม่ได้อยากจะไปไหน ไม่ได้อยากจะมีใครคนอื่น แม้ว่าจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจจะเดี๋ยวดีกัน เดี๋ยวทะเลาะกัน ก็ยังอยากจะอยู่ด้วยกันต่อไปด้วยกันต่อ ค่อยๆแก้ไปทีละปม แก้ไปทีละเปราะ แต่จะไม่ทอดทิ้งกันนั่นเอง สิ่งที่เขากลัวก็คือกลัวว่าวันหนึ่งคุณจะเบื่อสถานการณ์แบบนี้ แล้วเลือกที่จะไปใช้ชีวิตกับคนอื่น เลือกที่จะปล่อยมือจากเขา เลือกที่จะทิ้งเขา แค่เขาคิดว่าชีวิตของเขาไม่มีคุณ หรือว่าแค่เขาจินตนาการว่าคุณปล่อยมือจากเขา คุณทอดทิ้งเขา เขาก็ไม่ไหวแล้วนั่นเองนะคะ เขาไม่สามารถจะยอมรับได้ เขาไม่สามารถจะรับได้ พลังงานของคนคนนี้เขาจะไม่ยอมแน่นอนนะคะ เขาจะสู้จนสุดใจเลยหากว่าคุณเลือกที่จะทอดทิ้งหรือว่าปล่อยมือจากเขานะคะ